กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ยายบอกไม่ดู โดนครับ โดนครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วโดนแล้วโดนตัวนี้แหละ โดนนี่ช่อนเหรอ โดนอีกตัวหนึ่งแล้วออกตามมา อืมทำไมปลามเยอะวันนี้วะ กัดเนี่ย อืม อืมก็กัดอยู่นะ แล้วยังไงอ่ะ ครับวันนี้โชคดีครับนี่มาเจอก๋วยเตี๋ยวป้าอีกแล้ว ขายมาสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วนะ มาเที่ยวแล้วมาเจอไปรอบแล้วนี่นี่เที่ยวนี้มาเจอครับโชคดีจริงๆกินก๋วยเตี๋ยวป้าก่อนดีกว่าแวะกินก๋วยเตี๋ยว โอเคครับผมนี่ก๋วยเตี๋ยวน่ากินไหมครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับบ้านแพ้ว นี่ดูหลักฐานนะครับชามเพียบนี่คนกินไว้
อ่าชามแรกมาจ่ายแล้วใช่ไหม
อืมครับเพียบ
เอาแล้วนี่ตังใครวะเนี่ยวางไว้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
เก็บไว้ไม่เก็บเดี๋ยวฉันเก็บ
ป้าผมเอาเส้นเล็กต้มยำครับ แล้วนี่เอาอะไร
สั่งแล้วสั่งแล้ว
อืม ครับน่าจะเส้นเล็กต้มยำนี่โอ้โหเป็นไง ที่สำคัญเลยนะครับชามละยี่สิบบาทนี่โอ้โหสุดยอดนะไม่มีแล้วประเทศไทย โอเคครับเดี๋ยวผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ครับสวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วครับคนละสองชามกันนะหนึ่งครับ วันนี้ก็บายบายนะครับออกมาสองคน มาหาผลงานปลาช่อนกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมหรือเปล่าครับมาคอยติดตามรับชมกันเลยครับผม ไปครับ ครับก็จะกอมาใต้น้ำหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ ลองเคลื่อนดูก่อนดิ กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ยายบอกไม่รู้ โดนครับ โดนครับ มาแล้วแต้มแรกครับสวยๆ ปลาช่อน เรียบร้อย เต็มปากเลยครับส่งแป๊บเดียว โอเคครับ หนึ่ง ครับเรียบร้อยครับ เต็มคอเลยครับ เรียบร้อยโอเคครับผม ใส่ประมาณสักขีดสองขีดได้อยู่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากช่องผมไว้ด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ จัดไปมาก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะ ไปเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ ว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันอีกป่ะโอเคครับผมไป ไปครับ โอ้ยสัตว์ จะกัดงี้ดิ กัดกระชากเลย แม่งกัดกระชากเลยวัดไม่ทันกัดกระชากวัดไม่ทัน เนี่ย ใหญ่ด้วย วัดไม่ทัน เออไอ้ห่ามันกัดกระชากงี้วะ แล้วตามมากัดตรงนี้อีกตัว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วโดนแล้วโดนตัวนี้แหละ กัดกระชากเมื่อกี้เนี้ย สวยครับไซส์สวยเลย ไซส์สวยเลยครับ โหผอมหัวโตเลยมึง ผอมหัวโตเลย โหนี่ถ้าใหญ่ๆนี่ร่วมโลนะ
ดาบใช่ ดาบ
โอ้โห
จะถ่ายรูปก็ไม่สวย
อืม ดาบครับนี่ กระบี่ไร้เทียมทานเลยตัวนี้ โอเค
ดาบป่ะไปดาบป่ะ
ไปละ
เออปล่อยไปเถอะอีดาบป่ะ
ฝากผลงานด้วยครับโอเคครับผมบ้านแพ้ว Street Fishing อะเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยไปนะตัวนี้นะ
ปล่อยไปเถอะ
ให้มันไปโตก่อน ตัวนี้ถ้าไม่ดาบนี่ร่มโลเนี่ย
ใช่
โอ้ใหญ่จัด โอเคครับผม
มันหิวนะเนี่ย
ไปฝากผลงานไปด้วยครับไปครับไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
มันหิว
แต่ตรงนู้นดีกว่า
เอาแล้วนะ
ไอ้เกินขั้นนะ
พรุ่งนี้เว้นนายหยุดนะ
เล่นชาโดด้วย
ออกดิ เฮ้ย
โต้นะ
ไป หาอะไรกินเยอะ ไปโต โทนนี่ช่อนเหรอ ช่อนหรือชะโด ชะโด ก็มาดิครับ ชะโดป๊อกครับ
ไม่ให้ตกนะที่เนี่ย
จ้า โทษทีโทษทีผมไม่รู้เดี๋ยวผมปล่อยครับ ครับผมปลาชะโดครับปอกป๊อก โทษทีโทษทีชะโด ครับผมชะโดครับไซส์สองขีด ฝากผลงานไปด้วยครับ ฝากช่องผมไปด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ผมไม่รู้ครับป้าแกไม่ให้ตกในคืนนี้ ขอโทษต้องฝากขอโทษด้วยครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมปลดแล้วผมก็จะปล่อยไป ไปครับโอเค อ้าว ไป ไปแล้ว <laughs> โดนอีกตัวหนึ่งแล้ว ออกตามออกมากัดเห็นเห็นเลย นี่นี่ มาอีกหนึ่งแต้ม ป๊อกป๊อกเลยครับ ปลาช่อนนะตัวนี้ วิ่งออกมาเลยนะมองเห็นเลยวิ่งตามออกมาฉวยเหยื่อเลย ครับผม ครับ ของใหญ่ๆครับไม่คิดว่าจะมีปลาป๊อกป๊อกอย่างนี้ครับ โอเคครับผมปลดครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ ฝากผลงานไปด้วยครับฝากช่องผมไปด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ ครับผม ครับ ไปเข้าสวยเลยจ้ะ โอเคไปครับ ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะ ไป ปล่อยไปแล้ว อืมกัดเลยจริงๆด้วยอ่ะ กัดเลยเนี่ย โอ้โห วัดไม่ถนัดอ่ะ ยังกัดอยู่ยังกัดอยู่ ยังกัดอยู่ยังกัดอยู่ อมอยู่ <laughs> ยังกัดอยู่ นี่ฮะ อืม เอ๊ะกัดยังไงวะ อืมก็กัดอยู่นะ แล้วยังไงอ่ะ อืมกัดยังไงพูดสิ เอ็งกัดยังไง ไอ้สันดาน กัดยังไงไหนพูดสิ โธ่ต้องให้ออกแรง อ่าตัวสะดำเบ็ด โอเคฝากผลงานไปด้วยครับอ่ะปล่อย โถ่เอ้ย ไป